เตือนสำหรับผู้ที่ได้ลงทะเบียนหรือว่าได้ยืนยันสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟส 5 ไว้นะครับว่าให้ใช้จ่ายก่อนวันนี้เวลา 22:59 น.ด้วยนะครับ 5 ทุ่มหมดเวลาใช้ท่านจะถูกตัดสิทธิ์นะครับในโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 5 ทันทีครับกระทรวงการคลังเตือนผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 5 ให้รีบใช้จ่ายเป็นครั้งแรกก่อน 5 ทุ่มของวันนี้ก่อนจะถูกตัดสิทธิ์นะครับเมื่อเริ่มใช้จ่ายภายในเวลาที่กำหนดแล้วท่านก็จะสามารถใช้จ่ายได้ตลอดโครงการจนถึง 31 ตุลาคม คุณพรชัยถีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังบอกว่าขณะนี้มีประชาชนที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะที่ 5 ประมาณ 1.9 ล้านคน ที่ยังไม่เริ่มใช้จ่ายในโครงการนะครับโอ้โหเกือบ 2 ล้านนะ
อืม
ได้รับสิทธิ์แล้วท่านยังไม่ได้เริ่มใช้เลย จึงขอให้ใช้จ่ายครั้งแรกภายในวันนี้นะครับ 14 กันยายนก่อนเวลา 22:59 น.ด้วย เพื่อไม่ให้ท่านถูกตัดสิทธิ์นะครับวันนี้กลางวันมีโอกาสใช้เลยท่านผู้ชม ขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังมีประชาชนรายเดิมที่เคยใช้สิทธิ์คนละครึ่งในระยะที่ 4 ที่ก็ยังไม่ได้กดยืนยันสิทธิ์ในโครงการระยะที่ 5 อีกประมาณ 2 ล้านคนเหมือนกัน คือท่านได้เฟส 4 แล้วเฟส
ค่ะ
5 ท่านไม่ต้องลงทะเบียนใหม่แค่ท่านเข้าแอปเป๋าตังแล้วก็กดยืนยันเท่านั้นเองยังไม่ได้ยืนยัน 2 ล้านคน
ค่ะ
จึงขอเชิญชวนประชาชนรายเดิมกดยืนยันสิทธิ์ด้วยนะครับเมื่อท่านยืนยันวันนี้แล้วนะท่านก็ต้องใช้ภายในวันนี้ให้ทันก่อน 22:59 น.ด้วยเช่นกันเพื่อไม่ให้ถูกตัดสิทธิ์ครับ คุณพรชัยบอกว่าผู้ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 5 สามารถซื้อสินค้าและบริการจากผู้ประกอบการร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้ทั้งแบบพบหน้าหรือว่า Face to Face หรือว่าใช้สิทธิ์ผ่านผู้ให้บริการ Food Delivery Platform ที่เข้าร่วมโครงการนั่นก็คือ Shopee Food Line Man Grab Food Food Panda True Food ได้ด้วย และเมื่อเริ่มใช้จ่ายครั้งแรกภายในระยะเวลาที่กำหนดแล้วก็สามารถใช้จ่ายครั้งต่อไปเมื่อไหร่ก็ได้ตั้งแต่ 6 นาฬิกาจนถึง 22:59 น.ของทุกวันจนถึงวันจันทร์ที่ 31 ตุลาคม 2565 สำหรับภาพรวมโครงการคนละครึ่งระยะที่ 5 มีผู้ใช้สิทธิ์ที่เป็นรายเดิม 21.96 ล้านคนคิดเป็นยอดใช้จ่ายสะสม 17,767 ล้านบาทและมีผู้ใช้สิทธิ์ที่เป็นประชาชนรายใหม่ 147,902 คนคิดเป็นยอดใช้จ่ายสะสม 123 ล้านบาทรวมมีผู้ใช้สิทธิ์ทั้งหมด 22.1 ล้านคนมียอดใช้จ่ายรวม 17,891 ล้านบาทครับ